พี่โจเอาปรบมือกับพี่โจด้วยค่ะ นักเปียโน วันนี้มาสามเพลง
ครับ
แต่ว่าวันนี้พี่โอ๊ตมีคำถามมาถามด้วยนะคะ
ครับ
เพราะแฟนๆเยอะมากเลย
ครับ
คทาร้องเพลงเพราะขนาดนี้ต้องเล่นดนตรีเพราะด้วย มีเล่นอะไรบ้าง
ก็ ก็มีเล่นเปียโนครับผม
แน่นอนนะมางานนี้ต้องบอก ถ้าบอกไวโอลินก็ไม่ได้เลยใช่ไหมต้องบอกเปียโนแต่จริงๆแล้วคชาเขาเก่งอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงคอนเซปต์
ครับ
ทำอึ้งทำอึ้ง
อึ้งอึ้งอึ้งอยู่อึ้งอยู่
อ่ะเอาพูดถึงเรื่องคอนเซ็ปต์ก่อน Melodies in Your Life เป็นธีมที่เป็นเทศกาลเปียโนของ
ครับผม
Yamaha ในปีนี้
ครับ
ถ้าพูดถึง Melodies เนี่ย อย่างแรกที่คชาคิดคืออะไร
สำหรับผมเหรอฮะ ถ้าพูดถึงเมโลดี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันคือ มันคือสิ่งที่ มันคือสิ่งที่อยู่กับชีวิตของเราอยู่แล้วอะ
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่เราจะมองนะ ไม่รู้ผมพูดไปหลายๆคนจะเข้าใจไหม เพราะบางที
เก็ตไหม ขอความเขาบอกว่าขอขยายความอีกนิดนึงได้ไหม
ขอขยายความนิดนึงใช่ไหมฮะ เมโลดี้สำหรับคชาคืออะไรก็อย่างแรกเลยคือมันก็คือเสียงเพลงที่อยู่กับตัวของเรามา
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เราเกิด เราได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามยันเพลงชาติที่ต้องร้องทุกวัน หรือว่าช่วงชีวิตของเราตอนนั้นเจออารมณ์แบบไหน มันก็จะมีเมโลดี้หรือมีเพลงที่ เขาเรียกว่ารองรับช่วงอารมณ์เราตอนนั้น
อืม ก็เหมือนเพลงคชาทุกเพลงเนาะแฟนๆนี่ฟังแล้วร้องตามแล้วเคลิ้มนะคะ เพราะใช่ไหม วันนี้คชาไม่ได้มาแค่สามเพลงเท่านั้นสิ แต่เมื่อกี้พี่โอ๊ตถามแล้วแล้วเราเราบอกว่าเราเล่นเปียโนได้
พอได้ครับ
พอได้ อยากฟังว่า อุ๊ย ยังไม่ทันถามเลยว่าอยากฟังเปล่าเขากรี๊ดแล้วอ่ะ
เขาอาจจะกรี๊ดไล่ผมลงก็ได้นะ
<laughs> กรี๊ดไล่ลงเหรอ มางานยามาฮ่าของพี่โอ๊ตทั้งที
ครับ
perform นิดนึงได้ไหมเล่นเล่นเปียโนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้
อยากฟังขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆด้วย อ่า เชิญค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะ ลบภาพพี่โจออกไปก่อนนะฮะ คุณจะไม่ได้เห็นอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ โอ้ยนั่นยิ่งแล้วใหญ่เลย ครับผม